สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา สอนให้นักเรียน ไปฝึก การเรียนคอร์ดกีตาร์เบื้องต้นด้วยแอปพลิเคชันนะครับ Basic Guitar Chord นะเป็นแอป เพื่อการศึกษานะครับ ตัวนี้ครับหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะ โอเค ลองมาดูกันครับ ลองคลิกเข้าไปเมื่อทำการโหลดมาแล้วนะครับขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ หน้าตาของแอปเป็นแบบนี้ เข้ามาแล้วมันจะที่หน้า แบบนี้นะครับ ก็แอปนี้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับ มีชื่อคอร์ดแบบนี้ให้เราเสร็จ ขออนุญาตทำให้เต็มหน้าจอโอเค เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราลองเล่นดูมันก็จะมีเสียงของมัน นะครับ เห็นไหมถ้ากดไปที่คอร์ด A มันก็จะมีเสียง ถ้ากดไปที่คอร์ด D minor กดไปที่ G กดไปที่ C กดไปที่ F กดไปที่ D minor แต่ละอันนะครับ แต่ละคอร์ด มันก็จะมีกราฟ ให้นะครับ วิธีการอ่านกราฟนี้นะครับ ครูได้สอนไปแล้วใน เบื้องต้นนะครับว่าเราจะต้องอ่านอย่างไรเช่นไรนะครับ อันนี้ครูจะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ จะไปว่ากันเรื่องของการฝึกเลย การ จำคอร์ดเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมีวิธีการเล่นนะเดี๋ยว วันอื่นๆเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะ มันจะมีทักษะเรื่องของสัญลักษณ์มือซ้ายมือขวา แล้วก็ทักษะของสัดส่วนโน้ตเล็กๆน้อยๆนะครับ ขั้นแรกนักเรียนไปที่ 3 ขีดนี้ครับ นักเรียนก็จะมาเจอหน้าของ example my song อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจ นักเรียนมาที่นี่ครับ รูปหมวกรับปริญญาเนี่ยฮะ คือการศึกษา search เข้าไปเสร็จ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีเลเวลของมันอยู่นะ ทีนี้เรามาดูที่เลเวลที่ 1 เพื่อที่จะฝึกเบื้องต้นก่อนนะครับ ไปกดไปที่อันแรกเลย มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนไปที่คำว่า learn ครับ สีเขียว มันก็จะขึ้น basic chord เบื้องต้นมาอยู่ 4 คอร์ด ก็คือคอร์ด C A minor D minor และ E นะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงกับมันนะครับ ก็คือว่าเราจะมาศึกษาและเรียนรู้ วิธีการจับคอร์ดทั้ง 4 คอร์ด นะ ในเบื้องต้นในเลเวลแรกนะครับ มี 4 คอร์ด C A minor D minor และ E ไปดูที่คอร์ด C นะ รูปคอร์ดตามมือที่เราเห็นในรูปเนี่ย มันก็จะมีตำแหน่งของนิ้วมือว่าจะวางไว้ตรงไหน และไม่ได้มีแค่นี้ มันก็จะมีเรื่องของกราฟด้วย นะครับ สายที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหนสอนไปแล้วนะครับ ด้านนี้คือสายที่ 1 สายที่ 2 สายที่ 3 สาย 4 สาย 5 สาย 6 นะ แต่ละช่องนะครับ อันนี้ ดูไม่ยากนะมันดูล้อเหมือนกับเป็นภาพจำลองของ fingerboard บนคอกีตาร์นั่นเองนะครับเอาส่วนตัวนี้ฮะ จะเรียกว่าเลขศูนย์ก็คือสายเปล่าเลขศูนย์ตัวนี้เครื่องหมายขีดกากบาทก็หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้เล่นสายเปล่านะครับ เลข1เลข2เลข3ตัวเลขเหล่านี้หมายถึง นิ้วมือที่เราใช้นะครับนิ้ว1นิ้วชี้นิ้ว2ก็นิ้วกลางนิ้ว3ก็นิ้วนางนะถ้ามี นิ้ว4ก็คือนิ้วก้อยนะครับแต่ตอนนี้มี3นิ้ว เลข1นิ้วชี้กดเฟสที่1สายที่2นิ้ว2กดสายที่4เฟสที่2นิ้ว3กดสายที่5เฟสที่3แค่นี้จำรูปไว้นี่คือคอร์ด C นะถ้าเราคลิกเล่น นะมันก็จะมีเสียงให้เราได้ยินด้วยส่วนตัวโน้ตนี่มันก็เป็น ในขั้น Advanced นะครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้ ตัวโน้ตด้วยว่าคอร์ดนี้มันมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ อ้าว A minor ครับ เห็นไหมเขาจับแบบไหน นะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ D minor ครับ เห็นไหม E ครับ นะ โอเค นะค่อนข้างที่จะโอเคเลยแอปนี้นะยุคนี้สมัยนี้นะ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรแบบง่ายมากสื่อค่อนข้างง่ายนะครับ อ่ะโอเคหลังจากนั้นนักเรียนทำการศึกษาและจำคอร์ดทั้ง4คอร์ดให้ได้เราจะมาทำการทดสอบกัน นะครับนักเรียนก็ไปกดที่เนี่ยฮะข้างบนนี้นะครับกดที่ข้างบนนี้ ที่เป็นรูปหมวกเนี่ยฮะกดเข้าไป มันจะกลับมาหน้าเดิมนะคราวนี้นักเรียนไปตรงคำว่า start เพื่อที่จะไปทำการทดสอบ โอเคมันมีเวลาวิ่งสีเขียวเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บเราต้องตอบให้ทันสีเขียวหมด อันนี้คือคอร์ดอะไรคอร์ด E กดครับ ทันข้อ2มาแล้วเวลาวิ่งแล้วครับข้อ2รูปคอร์ดคือคอร์ดอะไรเอ่ยคอร์ด C กดที่ C ครับถูกต้องครับ อ้าวรูปคอร์ดต่อไปสีเขียวกำลังจะหมดไปครับ D minor กดครับ คอร์ดที่4ข้อที่4คอร์ดอะไรเอ่ย A minor ข้อที่5คอร์ดอะไรเวลาเดินเร็วคอร์ด E ครับ ข้อที่6 C ครับ ข้อที่7 D minor ครับ ข้อที่8 A minor ครับ ข้อที่9 E ครับ ข้อสุดท้ายคอร์ดอะไรเอ่ย A minor กดไปเลย เท่านี้แหละ perfect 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 เราได้ทำแบบทดสอบและเราถูกทุกข้อเลย10คะแนนเอาไปเลยครับ โอเคนักเรียนไปฝึกนะโอเค หลังจากนั้น exit ออกไปโอเคสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ครับไปฝึกนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเก็บคะแนนกันสวัสดีครับ